เล่นช่องนี้อยู่แล้วค่ะ คืออยากเล่น Girl Love อยู่แล้วคือจริงๆ เริ่มจากเราอะเปิดไปดูช่อง 3 ตอนกลางคืนนะคะ แบบนอนไม่หลับแล้วก็เปิดดูแล้วก็เห็นแบบฟรีนเบคแล้วก็แบบทำไมเขาดำเนินเรื่องกันสองคน แล้วก็มีฉากแบบเอ้ยซบตักอะไรอย่างเงี้ยนอนตักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอออยากเล่นอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบว่า เอ้ย ไลน์ไปหาผู้จัดการวันนั้นเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยลองดูนี่ดิอยากเล่นอะไรแบบนี้มากเลยถ้าแบบมีติดต่อมาเออขอเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบค่ะประมาณเนี้ยว่าเออเราอยากเล่นอะไรแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าพื้นฐานก็ชอบศิลปินผู้หญิง ชอบนักแสดงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเราชอบดูเขามันแบบมันสวยดี
ตัวเก้าเองสนใจอะไรในซีรีส์แนว
<laughs> ก็รู้สึกว่า มันเราเข้าคู่กันหรืออะไรกับผู้หญิงเนี้ยเรารู้สึกว่าเรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ด้วยเราก็ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็คล้ายๆพี่เก้าคืออยากลองช่องนี้มานานแล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็ หาหนูอะ cast หลายเรื่องแล้วเหมือนกันแบบว่าตามหาหลายเรื่องแล้วก็ยังไม่เจอเรื่องที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ มาชอบเรื่องนี้แล้วก็เพราะว่าได้พี่เก้ามาแสดงก็เลยยอมเล่นเรื่องนี้ด้วยค่ะรู้สึกว่า มันจริงๆมันก็เหมือนชายหญิงหรือว่าชายชายทั่วไปนี่แหละค่ะมันก็คือความรักของคนสองคนแต่มันก็แค่แบบเป็น sapphic อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหนูว่าสบายใจกับผู้หญิงกว่าก็เลยอยากจะมาลองเล่นดูค่ะ